สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ คลิปนี้มาพบกับรีสอร์ทวิวเขา สามร้อยหกสิบ องศา เนื้อที่ สาม ไร่ สอง งาน สิบเก้า ตารางวา ในราคา สิบเก้า ล้านบาท โอนคนละครึ่ง พิกัดตำบลสะเมิงใต้ อำเภอสะเมิง จังหวัดเชียงใหม่ ลักษณะและที่ตั้งรีสอร์ท รีสอร์ทมีบ้านพักจำนวน หก หลัง มีห้องพักทั้งหมด เก้า ห้อง ร้านอาหารและคาเฟ่จำนวน หนึ่ง หลัง บ้านพักคนงาน หนึ่ง หลัง โรงซักผ้า หนึ่ง หลัง มีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง บ้านพักพูลวิลล่าจำนวน หนึ่ง หลัง มี สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สอง บ้านพักวิลล่าเล็กจำนวน สี่ หลัง แต่ละหลังมี หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ สาม บ้านพักมีดาดฟ้าจำนวน หนึ่ง หลัง มี สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สี่ ร้านอาหารและคาเฟ่จำนวน หนึ่ง หลัง ชั้นล่างเป็นห้องครัว ชั้นบนเป็นร้านอาหาร มีห้องน้ำสองห้องแยกชายหญิง ห้า บ้านพักคนงานมีจำนวนหนึ่งหลัง มีสองห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องเก็บของ หก โรงซักผ้ามีจำนวนหนึ่งหลัง ที่ดินรีสอร์ทเป็นโฉนดครุฑแดง สามแปลงติดกัน โดยโฉนดทั้งสามแปลงพร้อมโอน ที่ดินโฉนดมีรูปร่างคล้ายๆรองเท้าบูท ที่ดินรีสอร์ทติดถนนคอนกรีตหน้ากว้างประมาณ ยี่สิบห้า เมตร และห่างจากถนนหมายเลข หนึ่งสามสี่เก้า หรือถนนสายสะเมิงบ้านวัดจันทร์ประมาณ ยี่สิบห้า เมตรเท่านั้น รีสอร์ทตั้งอยู่บนเนินเขาสวยงามมากๆ น้ำไม่ท่วม อยู่ติดกับชุมชนไม่เปลี่ยว เดินทางเข้าออกสะดวก สถานที่ใกล้เคียง ท่าอากาศยานนานาชาติ
เชียงใหม่เพียง ห้าสิบ กิโลเมตรเท่านั้น
ตลาดไนท์บาซาร์เชียงใหม่ ห้าสิบสี่ กิโลเมตร สถานีรถไฟเชียงใหม่ ห้าสิบแปด กิโลเมตรเท่านั้น สถานีขนส่งอาเขตเชียงใหม่ หกสิบ กิโลเมตร วัดพระธาตุดอยสุเทพ หกสิบสอง กิโลเมตร สะพานแม่น้ำปาย อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน เพียง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า กิโลเมตรเท่านั้น เอฟ ซี ท่านใดหรือนายทุนท่านใดสนใจเป็นเจ้าของรีสอร์ทวิวสวย สามร้อยหกสิบ องศา เพื่อต่อยอดทางธุรกิจเข้าบริหารงานเป็นเจ้าของรีสอร์ทต่อ หรือว่าซื้อไว้เพื่อเก็งกำไรจะดีมากๆเลยครับ ติดต่อโทรด่วน ศูนย์ เก้า สี่ หก โทร สี่ แปด ห้า ห้า แปด และ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า หก เจ็ด เจ็ด สาม ศูนย์ อรุณศักดิ์ครับ ก่อนจากกันคลิปนี้ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง ท่านจะได้พบกับที่ดินทำเลดีๆ บ้านสวยๆ กราบขอบคุณครับ สวัสดีครับ